สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบนะครับ9วิชาสามัญนะครับเคมี 64 เนาะตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ข้อ 31 นะครับซึ่งเป็นในหัวข้อของเคมีอินทรีย์นะครับโจทย์ว่ายังไงไปดูกันเลยครับ เขาบอกว่าไอโซเมอร์โครงสร้างนะครับของ butanoic acid นะครับที่เป็นเอสเตอร์มีกี่ไอโซเมอร์นะครับทีนี้เรามาดูสูตรทั่วไปของ butanoic acid กันก่อนนะครับก็จะอยู่ในรูปของ C3H7 COOH นั่นเองนะครับซึ่งจะมีสูตรโมเลกุลนะครับ อยู่ในรูปของ C4H8O2 นะครับ ซึ่งโจทย์ถามว่าเอสเตอร์ที่มีสูตรโมเลกุลแบบนี้นะครับ จะมีกี่ไอโซเมอร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนไอโซเมอร์ของเอสเตอร์กันนะครับ เรามารู้จักโครงสร้างสูตรทั่วไปของเอสเตอร์กันก่อนนะครับ ซึ่งเอสเตอร์นะครับเป็นสารที่เกิดจากนะครับคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีสูตรทั่วไปเป็น RCOO R นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเขียนไอโซเมอร์นั้นนะครับ ให้เราแบ่งฝั่งซะก่อนนะครับ ให้เราไปพิจารณานะครับที่ตรงหมู่ฟังก์ชันนะครับแอลคอกซีคาร์บอนิลให้เราแบ่งนะครับแบ่งฝั่งเลยระหว่างออกซิเจนกับออกซิเจนนะครับ ก็จะเห็นว่าจะแบ่งฝั่งออกเป็นฝั่งแอลคอกซีกับฝั่งคาร์บอนิลนั่นเองนะครับ ซึ่งฝั่งแอลคอกซีนะครับ ซึ่งอยู่ในทางขวามือของวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาจากแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งคาร์บอนิลที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับของวิดีโอนี้ ก็จะเป็นสารจะมาจากคาร์บอกซิลิกนั่นเอง ซึ่งการเขียนไอโซเมอร์นั้นนะครับของเอสเตอร์ ไอเจ้าฝั่งอัลคิลนะครับที่มาจากคาร์บอกซิลิกเนี่ยนะครับอัลคิลตัวที่เล็กที่สุดของมันสามารถเป็นไฮโดรเจนได้นะครับ แล้วเราจะให้มันเป็นไฮโดรเจนซะก่อน แล้วให้คาร์บอนไปอยู่ฝั่งแอลกอฮอล์ทั้งหมดซะก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับโครงสร้างตัวแรกก็จะได้เป็น H COO CH2 CH2 CH3 หลังจากนั้นนะครับให้ตัดคาร์บอนฝั่งแอลกอฮอล์วิ่งนะครับวิ่งในฝั่งของตัวเองนะ ดูซิจะได้กี่โครงสร้างนะครับ ก็จะได้โครงสร้างเดียวเนาะก็จะได้ H COO CH แล้วก็ CH3 แล้วก็จะมี CH3 อีกตัวหนึ่งนะครับ มาจับตรง CH นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่สามารถตัดวิ่งได้อีกแล้วนะครับ ก็ให้ขยับคาร์บอนนะครับ จากฝั่งแอลกอฮอล์มาอยู่ฝั่งคาร์บอกซิลิกทีละตัวครับก็จะได้สูตรโครงสร้างเป็น CH3 COO CH2 CH3 ซึ่งไม่สามารถตัดวิ่งได้อีกแล้วนะครับ ก็ให้ขยับคาร์บอนมาเรื่อยๆนะครับก็ได้โครงสร้างเป็น CH3 CH2 COO แล้วก็ CH3 นะครับ ซึ่งฝั่งอัลคิลฝั่งแอลกอฮอล์นั้นนะครับ ไม่สามารถเป็นไฮโดรเจนได้นะครับ ดังนั้นนะครับไอโซเมอร์ของเอสเตอร์ที่มีสูตรโมเลกุลเป็น C4H8O2 จึงเขียนได้แค่ 4 แบบครับผม ก็ตอบข้อ 3 ครับ